ตามทางคดเคี้ยวในป่าลึก บรรยากาศยามค่ำคืนที่เงียบสงบกลับทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้นและกังวลใจมากยิ่งขึ้น ไฟหน้ารถสะท้อนกับหมอกบางๆที่ลอยล่องอยู่เหนือพื้นถนน และแสงจันทร์ที่ส่องผ่านต้นไม้สูงใหญ่ทำให้สุดารู้สึกเหมือนกำลังเดินทางเข้าสู่โลกของความลึกลับ สุดาเป็นผู้หญิงอายุ 30 ต้นๆที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงาม และมีความทะเยอทะยานสูง เธอทำงานเป็นพนักงานในบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง แต่ความต้องการที่จะก้าวขึ้นไปสู่ตำแหน่งใหญ่ๆ ทำให้เธอตัดสินใจที่จะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้สิ่งที่เธอต้องการ และคืนวันนี้คือวันที่เธอจะไปพบอาจารย์ไสยศาสตร์ผู้เลื่องชื่อในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง เพื่อให้ทำเสน่ห์มนต์ดำให้ เสียงรถบดกับถนนดินและใบไม้ที่หล่นจากต้นไม้ทำให้สุดารู้สึกหนาวเย็น เธอหยุดรถเมื่อถึงบ้านไม้เก่าๆที่ตั้งอยู่ในแสงจันทร์ บ้านนี้ดูเหมือนถูกทิ้งร้างมานานแต่กลับมีเสน่ห์แปลกๆ ที่ดึงดูดให้เธอเข้าไป เมื่อสุดาเดินเข้าไปในบ้าน เธอเห็นอาจารย์คง นั่งอยู่ที่กลางห้อง ในชุดขาว เขาเป็นชายวัยกลางคนแต่มีสายตาที่แหลมคม และแฝงไปด้วยความลึกลับจนยากที่จะคาดเดา เสียงทุ้มๆของอาจารย์คงถามขึ้น
เดินทางมาตั้งไกล เจ้าต้องการให้ข้าช่วยเหลือในสิ่งใด
อาจารย์คะ หนูต้องการให้ทำเสน่ห์มนต์ดำให้ค่ะ
สุดาพูดด้วยเสียงที่มั่นคง แต่เต็มไปด้วยความหวัง อาจารย์คงมองสุดาด้วยสายตาที่นิ่ง
เจ้ารู้หรือไม่ ว่าเสน่ห์มนต์ดำนั้น มีผลกระทบอย่างไรบ้าง
สุดาพยักหน้าตอบจ้องหน้าอาจารย์คงด้วยความมุ่งมั่น
หนูรู้ค่ะ และหนูพร้อมที่จะรับมันค่ะ
สุดาตอบอย่างแน่วแน่ อาจารย์คงถามต่อ
ถ้าอย่างนั้นก็ได้ อธิบายมา ว่าเจ้าต้องการแบบไหน
สุดาก็ตอบทันทีโดยไม่ลังเล
หนูต้องการให้เจ้าของบริษัทหลงรักหนู และมอบตำแหน่งสูงๆ และทุกสิ่งที่หนูต้องการให้หนูค่ะ
อาจารย์คงพยักหน้าเบาๆ และอธิบายต่อว่า
การทำเสน่ห์นั้น มีราคาที่ต้องจ่าย เจ้าจะต้องสูญเสียสิ่งสำคัญบางอย่างของเจ้า เพื่อแลกเปลี่ยน เจ้าพร้อมหรือไม่
สุดานิ่งคิดสักครู่ แต่ความปรารถนาอันแรงกล้าทำให้เธอพยักหน้าตอบอย่างมั่นใจ
หนูพร้อมค่ะ
เมื่อสุดามั่นใจขนาดนั้น ทั้งสองก็เตรียมตัวออกเดินทางไปสู่ป่าช้า เพื่อเอาน้ำมันพรายจากผีตายโหงทั้งกลม มาทำพิธี ค่ำคืนนั้น อาจารย์คง ไอ้ทิม ลูกศิษย์และสุดาออกเดินทางเข้าสู่ป่าช้า เขานำเครื่องบูชาและอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับพิธีกรรมมาเตรียมพร้อม เขาเดินไปตามเส้นทางที่เต็มไปด้วยความมืดมิด และเสียงร้องคร่ำครวญของสัตว์ป่า สุดารู้สึกถึงความกลัวที่เข้ามาในใจ แต่เธอยังคงมุ่งมั่นที่จะตามอาจารย์คงไป เมื่อมาถึงหน้าหลุมศพที่เพิ่งตายใหม่ๆหลุมหนึ่ง อาจารย์คงก็ใช้ให้ไอ้ทิม ซึ่งเป็นลูกศิษย์จัดการขุดศพนั้นขึ้นมา แล้ววางให้นั่งตัวตรง แล้วอาจารย์คงก็ล้อมด้วยสายสิญจน์และวางของเซ่นไหว้ต่างๆ ต่อจากนั้นอาจารย์คงก็ให้ทุกคนเข้ามานั่งอยู่ในวงสายสิญจน์ที่ถูกล้อมไว้ แล้วก็เริ่มร่ายมนต์คาถา พร้อมกับจุดเทียนเล่มโต ลนใต้คางของศพที่ขาวซีด ไม่นานก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนก้องไปทั้งป่าช้า แต่อาจารย์คงก็ไม่ได้สนใจ ยังคงร่ายมนต์บริกรรมคาถา และเอาเทียนลนไปเรื่อยๆ สักพักก็มีน้ำมันและกลิ่นเหม็นไม่คละคลุ้ง หยดลงในถ้วยที่รองรับอยู่ ระหว่างที่ทำพิธีอยู่นั้น เสียงกรีดร้องเจ็บปวดแสบปวดร้อนก็ดังไม่ขาดสาย ทำให้คนที่นั่งอยู่หลังอาจารย์ขนลุกขนพองแทบจะช็อกให้ได้ เมื่อเสร็จพิธี อาจารย์คงก็ให้ไอ้ทิมที่เป็นลูกศิษย์จัดการเอาศพนั้นฝังกลบไว้ตามเดิม และก็บริกรรมคาถาสะกดไว้เหมือนเดิม แล้วก็เก็บของทุกอย่างกลับมาทำพิธีต่อที่บ้านของอาจารย์คงอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกลับมาถึงบ้าน อาจารย์คงก็เริ่มทำพิธีอีกครั้ง โดยให้สุดาเข้าไปในห้องพิธีที่เตรียมไว้ ซึ่งมันเป็นห้องที่มีอาถรรพ์ลึกลับแปลกๆ บอกไม่ถูก สุดานอนหงายเปลือยกายล่อนจ้อน เนื้อตัวขาวโพลน รูปร่างของเธองามอย่างไม่มีที่ติ นอนอยู่ตรงหน้าอาจารย์คง ที่นั่งอยู่ข้างๆ แล้วพิธีก็เริ่ม อาจารย์คงเริ่มทำพิธี เขาจุดเทียนสีดำ และวาดสัญลักษณ์ลึกลับลงบนเนื้อตัวของสุดาด้วยผงธูปสีแดง ควันจากธูปและเทียน ลอยขึ้นมาพร้อมกับคำสวดมนต์ที่เก่าแก่ และเต็มไปด้วยพลังลึกลับ สุดารู้สึกได้ถึงพลังที่ไหลเข้าสู่ร่างกายของเธอ มันเป็นความรู้สึกที่แปลกประหลาดและทรงพลัง แต่ก็มีความหวาดกลัวเข้ามาในใจของเธอเช่นกัน แต่เธอก็ยังคงตั้งมั่นในความปรารถนาของเธอ แล้วต่อมาเธอก็รู้สึกเคลิ้มเคลิ้มไปกับเสียงสวดพึมพำ นานเท่าไหร่ไม่รู้ได้ แต่ว่ารู้สึกได้ว่า ตัวเธอนั้นเบา ล่องลอยพร้อมกับมีความรู้สึกสุขสันต์อย่างบอกไม่ถูก นานเท่าไหร่ไม่รู้ได้ แต่มารู้ตัวอีกครั้งเมื่อได้ยินเสียงของอาจารย์คงเขย่าตัวเธอ แล้วบอกว่าให้ลุกขึ้นไปอาบน้ำชำระร่างกาย
เอาละ พิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนี้ อาจจะมีผลกระทบต่อการใช้เสน่ห์มนต์ดำ เจ้าต้องยอมรับมันให้ได้ กับผลกระทบที่จะตามมา จะดีจะร้าย ขึ้นอยู่กับการกระทำของเจ้า
หลังจากนั้นอาจารย์คงก็ได้ให้เธอเอาน้ำมันพรายขวดเล็กๆ เพื่อไปป้ายใส่ที่ตัว ของคนที่เธอต้องการทำเสน่ห์ให้ลุ่มหลงเธอ ขณะที่เดินทางกลับ สุดาก็ได้แต่คิดถึงอนาคตของตัวเอง ว่าเธอจะต้องการอะไรบ้าง หลังจากที่เจ้าของบริษัทใหญ่โตนั้นลุ่มหลงเธอจนโงหัวไม่ขึ้น หลังจากสุดากลับมาที่บริษัท เจ้าของบริษัทคุณกรณ์ก็เริ่มมีท่าทีที่เปลี่ยนไป เขามองเธอด้วยสายตาที่แปลกๆ และสนใจเธอมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งเขาเลื่อนตำแหน่งให้สุดาเป็นเลขาส่วนตัว และมอบทุกสิ่งที่เธอต้องการให้ ด้วยความลุ่มหลงจนเป็นที่แปลกใจของเพื่อนๆร่วมงานทั้งหมด ว่าทำไม คุณกรณ์จึงลุ่มหลงสุดามากมายขนาดนี้ และคุณกรณ์ก็เริ่มมีปัญหากับคุณพิมพ์ซึ่งเป็นภรรยาของคุณกรณ์ เพราะความที่เขาสนใจแต่สุดา จนเป็นที่ซุบซิบนินทาของพนักงานในทางที่ไม่ดี หนาหูขึ้นเรื่อยๆ แต่คุณกรณ์ก็ไม่ได้สนใจอะไรเลย เพราะฤทธิ์ของเสน่ห์มนต์ดำทำให้คุณกรณ์เห็นผิดเป็นชอบ ในขณะเดียวกัน สุดา เธอก็เริ่มรู้สึกถึงผลกระทบของมนต์ดำที่เธอได้ใช้ คนรอบข้างเริ่มมีท่าทีแปลกๆ และบางคนก็ดูเหมือนจะกลัวและเกลียดเธอที่ไปแย่งสามีเขา และทำให้ครอบครัวของคนอื่นมีปัญหา สุดาเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนั้น เริ่มพังทลาย เธอเริ่มรู้สึกถึงความเหงา และความไม่มั่นคงเข้ามาแทนที่ ความสำเร็จที่เธอได้รับ และที่แย่มากๆไปกว่านั้น ที่เธอไม่สามารถบอกใครได้เลย คือทุกวันคืนเดือนแรมเธอจะต้องมีอาการแปลกๆเหมือนคนผีเข้า เธอรู้สึกไม่เป็นตัวเอง เธอต้องดิ้นรนไปหาอาจารย์คง เพื่อที่จะไปบำเรอกามให้กับอาจารย์คงตลอดเวลา เพราะนั่นคือข้อแลกเปลี่ยน หรือผลข้างเคียงจากการที่เธอทำเสน่ห์มนต์ดำมา เธอรู้สึกขยะแขยง ทุกครั้ง เมื่อถึงคืนเดือนแรมนั่น แต่เธอก็ไม่สามารถขัดขืนในฤทธิ์ของมนต์ดำลึกลับนั้นได้ และก็รู้ด้วยว่าไม่มีใครช่วยเธอได้เลย ซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่าจะหลุดพ้นจากวงจรนี้เมื่อไหร่ ตอนนี้สุดารู้แล้วว่าเธอคิดผิดมากและหลงผิดมาตลอด การที่ได้มาซึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยการใช้เสน่ห์มนต์ดำมันไม่ใช่ความสุขแท้จริง ตอนนี้เธอมีแต่ความทุกข์ วันนี้ก็เช่นกัน เธอขับรถไปหาอาจารย์คงที่บ้านเหมือนถูกเสน่ห์บังคับ แต่วันนี้เธอตั้งใจ สุดาไปถึงบ้านอาจารย์คง แกก็ปฏิบัติตัวเหมือนที่ผ่านมาทุกครั้ง นั่นคือการบำเรอให้อาจารย์คง เมื่อเสร็จกิจแล้ว เธอได้บอกอาจารย์คงว่า
อาจารย์คะ ตอนนี้หนูตั้งท้องได้3 เดือนแล้วค่ะ หนูคิดว่าคงจะไม่มาหาอาจารย์อีกแล้ว และตอนนี้หนูเป็นทุกข์มาก ขอร้องให้อาจารย์ ปล่อยหนูไปเถิดนะคะ
ได้ฟังดังนั้นแววตาของอาจารย์คงก็ฉายแววแปลกๆขึ้นมาแวบหนึ่ง แต่ก็ยังไม่มีใครสังเกตเห็นได้ เขายิ้มที่มุมปากนิดหนึ่ง ยากที่จะคาดเดาได้ว่าอาจารย์หมอเสน่ห์คนนั้นคิดอะไรอยู่ ส่วนสุดา เมื่อเธอได้บอกกับอาจารย์คงแล้วก็แต่งตัวทำท่าจะกลับ อาจารย์คงก็เรียกมาแล้วบอกว่า
ได้สิ เอาตะกรุดนี้สวมคอไว้ เธอจะได้พ้นทุกข์พ้นโศกตามที่เธอต้องการหือหือ ฮึ
สุดา รับตะกรุดเอามาสวมคอไว้ หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็รู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออก เหมือนมีอะไรมารัดคอเธอ มันแน่นขึ้นแน่นขึ้นเรื่อยๆ เธอดิ้นทุรนทุราย ล้มลงบนพื้นต่อหน้าอาจารย์คง แล้วเธอก็ค่อยๆแน่นิ่ง หมดลมหายใจในที่สุด อาจารย์คงนั่งมองด้วยใบหน้าเฉยเมย แล้วก็พูดว่า
ฮือฮือ ในที่สุด เธอก็หมดทุกข์หมดโศก ตามที่ต้องการแล้วสินะฮ่าฮ่า
หลังจากนั้นอีกไม่กี่วัน ก็ได้มีรถยนต์คันหนึ่ง มาจอดที่หน้าบ้านของอาจารย์คง และเธอ สาวสวยคนนั้นก็ลงจากรถ และเดินมุ่งตรงไปหาอาจารย์คงในห้องทำพิธีอย่างมุ่งมั่น แล้วเธอก็แจ้งจุดประสงค์ว่า
อาจารย์คะ หนูต้องการให้อาจารย์ช่วยทำเสน่ห์มนต์ดำให้ค่ะ
อาจารย์คงได้ยินดังนั้น ก็หันมายิ้มที่มุมปากนิดหนึ่ง แล้วต่อจากนั้น ภายในป่าช้าท้ายหมู่บ้านก็มีบุคคล3 คนกำลังเดินมุ่งมั่นไปที่หลุมศพหลุมหนึ่ง ลูกศิษย์ของอาจารย์คงที่ชื่อว่าทิม ก็ได้ขุดศพที่เพิ่งตายไม่นานขึ้นมาศพหนึ่ง ตั้งให้นั่งตรง แล้วอาจารย์ก็เริ่มทำพิธีเหมือนทุกครั้ง โดยใช้เทียนไข ลนเอาน้ำมันพรายจากใต้คางของผีสาวที่ตายทั้งกลมตนนั้น ต่อมาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องอันโหยหวน ปวดแสบปวดร้อน จากศพผีตนนั้น แววตาอาฆาตของผีตนนั้นจ้องมองอาจารย์คงด้วยความเครียดแค้น ด้วยตาแดงก่ำแทบลุกเป็นไฟ แสงไฟจากเทียน ที่ลนอยู่ใต้คางทำให้มองเห็นหน้าอันขาวซีดของผีสาวคนนั้น โอ้พระเจ้าช่วย นั่นมันคือศพของ สุดา นั่นเอง